สวัสดีครับครับผมกลับมาพบกันนะครับผมกับช่องแห่งคนรักรถนะครับรักช่วงล่างนะครับต้องติดตามช่องนี้นะครับผม Cat Coating นะครับสาขากาญจนาภิเษกกับผมหุยนะครับที่ คอยมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ การดูแลสภาพใต้ท้องรถยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเคสตัวอย่างนะครับเป็นตี้เฮดแบ็กนะครับเรามาเริ่มจากด้านท้ายก่อนนะครับนะฮะเราก็จะเห็นในส่วนของสภาพใต้ท้องคันนี้นะครับก็ยังไม่เคยผ่านการดูแลมาเลยนะครับผมนะฮะก็ไม่ค่อยได้อัดฉีดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับรถยนต์ที่ไม่เคยอัดฉีดนะครับผมสภาพช่วงล่างนะครับก็ยังคงเห็นช่วงล่างที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ล้างนะครับก็ยังเห็นว่าช่วงล่างเนี่ยไม่ได้ถูกสนิมกัดกินนะครับรุนแรงนะครับผมแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมสิ่งที่เห็นได้เลยนะครับ ไปสังเกตที่ body รถ นี่แหละครับนี่คือจุดที่อันตรายนะครับผมเพราะว่าสนิมเนี่ยตอนนี้ได้เกิดขึ้นที่ body ของรถยนต์นะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่า โรงงานพ่นกันสนิมมาให้กับ รถยนต์แล้วนะครับมีการชุบไฟฟ้าป้องกันสนิมแล้ววันนี้นะครับผมดูด้วยตานะครับว่าป้องกันสนิมโรงงานสามารถป้องกันได้ จาก กรดเกลือนะครับในส่วนพื้นที่น้ำเค็มจริงหรือเปล่านะครับ ดูนะฮะ กัดกินหมดเลยนะครับผมแม้กระทั่งหัวน็อตนะครับ นี่คือลักษณะรูปแบบของสนิมที่กัดกินนะครับผมเนื่องจากใช้รถในโซนพื้นที่น้ำเค็มคือพื้นที่อย่างเช่นรอบๆกรุงเทพที่ใกล้ทะเลนะครับ นะสมุทรสาครนะครับ สมุทรปราการนะครับผม ชลบุรีระยองนะครับผมพื้นที่พวกนี้เนี่ย ลักษณะหน้าตาการกินจะเป็นแบบนี้เลยนี่คือจุดแรกๆเองนะฮะนี่ยังไม่ได้กัดรุนแรงมากนะครับก็ยังพอที่จะดูแลได้เดี๋ยววันนี้เราจะดูแลรถยนต์คันนี้กันนะครับผมถ้าเรานะครับแต่งรถสวยๆนะครับแล้ว เราปล่อยให้สนิมกัดกินแบบนี้นะครับผมแล้วไม่มีการดูแลเลยอันนี้ถือว่าอันตรายมากนะครับผม โอเควันนี้ก็ลูกค้าก็อยากจะดูแลใต้ท้องรถคันนี้กับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยจัดการคันนี้ให้นะครับผมไปติดตามชมผลงานหลังจากนี้ครับ ครับและตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เก็บรายละเอียดนะครับสภาพใต้ท้องของรถยนต์ Honda City Hatchback คันนี้นะครับคันนี้นะฮะ detail ในการทำก็จะมีในส่วนของการพ่นถ้อยเสียนะครับเป็นในส่วนของสูตรใสนะครับผมแล้วก็ในส่วนของของแต่งนะครับพวกโช้คสปริงนะฮะ ก็เก็บรายละเอียดแบบ standard นะครับจะสังเกตในส่วนของน้ำยาใสนะครับ นะฮะน้ำยาแคทนะครับเวลาพ่นลงไปนะครับจะเป็นสีน้ำนมนะครับพอเวลาแห้งนะครับ ก็จะสามารถสัมผัสได้นะครับ ว่ามันแห้งแล้วก็คือมันจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบใสนะครับ ทันทีให้ความเงางามนะครับคันนี้นะครับพ่นในลักษณะแพ็กเกจ 6,900 นะครับ เป็นการพ่นแบบ2 coat เน้นในส่วนของสีดำเงา นะครับ เพื่อ เพิ่มความสวยงามนะครับสำหรับใต้ท้องท่อไอเสียยังคงเก็บ standard ไว้นะครับผมพ่นแบบใสนะฮะ สังเกตช่วงล่างนะครับ พ่นแล้วนะครับ น้ำยาก็จะเรียบเนียนนะครับ ไม่ต่างจากเดิมนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดูแลในส่วนของรถยนต์คันนี้ ปั๊ม เบรกของ Brembo นะครับ ตอนนี้เหมือนใหม่เลยนะครับผม แล้วก็จานก็จะ standard โอเค นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำช่วงล่างนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ ก็มาที่เราได้เลยนะครับ เราใช้น้ำยา Cat Coating นะครับ เป็นน้ำยาที่ นำเข้าจากอเมริกานะครับ ได้รับรองนะครับ ในส่วนของ ISO นะครับถึง 3 ใบนะครับ เหมาะสำหรับพ่นกันสนิมรถยนต์โดยเฉพาะ นะครับพ่นแล้วนะครับ สามารถกันสนิมได้ และยัง renovate ช่วงล่างให้กลับมาสวยได้ด้วยวันนี้ ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ